คนแรกไหนขอไม้ด้วยขอไม้
ตอนนี้แม่ครัวก็กำลังทำอาหารนะคะ จะปิ้งย่างกันนะคะ ป้าเปียก็ไลฟ์สดทิ้งเอาไว้กล้องโน้นนะคะ ก็ออกมาถ่ายคลิปนะคะ เพื่อเก็บภาพมาฝาก FC นะคะ ขอถ่ายหน่อยก่อนที่จะถึงช่วงมวลซืนโฮเซล โอ้โทษทีโทษที กลางร่มใช่ไหม
บ่เขาลองไปเรียบร้อยเลย
อะไรเหรอ
บ่ตี เขาเสพอย่างดีแล้วเสื้อโหลด
กลางร่มสำหรับย่างใช่ไหมคะ
เออ ขน่อยอ่อน
ข้าน้อยกำลังล้างปลานะคะแม่ครัวเรากำลังล้างปลา
คนไหนคิดถ้าไม่ออกนะครับจะโดนทาแป้งนะ นานๆขีดท่าไม้นะครับ
แดดจ้าจริงๆเลยมองไม่เห็นเลย
จะโดนทาแป้งนะถ้าคิดท่าไม่ออก อาจารย์จันก่อนครับคนแรกยืน แนะนำตัวครับ มาไม่
แต่บางทีกล้องก็ไม่ทำงานไหม
แนะนำตัวครับ
เดี๋ยวนะ
ดูครับ
สวัสดีครับผมนายกครับ ออส
อาจารย์หนอนจันชอบพูดเล่นเนาะ
เอา แป้งใส่ถาดเอาไว้
ผมอ่อนจันทร์ภูยาฟ้านะครับสวัสดีครับ
ตบมือให้หน่อยครับ เมื่อกี้คือ sample นะครับ ทีนี้กลุ่มที่หนึ่ง คนแรกยืนขึ้น แป้งเตรียมแป้งเตรียมแป้ง ถือแป้งนะถือแป้งนะเจ้าไว้ได้ยืน
ทำไมกล้องไม่ทำงานเลยอ่ะ
ไม่ดูภาษาแป้งนะแป้งนะแป้งนะ
เข้าไปเช็คใหม่ก่อน ทางทีมงานก็กำลังเตรียมนะคะกำลังเตรียม
ยืนขึ้น บอกชื่อ
กางร่ม ติดเตานะคะ ที่จะย่างเนาะโอ้ติดเตาเรียบร้อยแล้วตัวนั้นนะ
ท่าประกอบ ผมว่าท่าแป้งเลย คนต่อไปยืนขึ้น ไหวเต็มแป้งนะ บอกชื่อ
อาทิตยาทองเทศชื่อเล่นแพรค่ะ
ท่าประกอบ ตบมือให้หน่อย
จิรพัฒน์ดมแก้วชื่อเล่นกบครับ
ตบมือให้หน่อยตบมือให้เพื่อนคนต่อไป คนต่อไปครับ
ตอนนี้กำลัง
ยืนขึ้น บอกชื่อ
เขาเรียกว่าละลายพฤติกรรมนะกำลังเล่นเกมก่อนที่จะเข้าสู่การเรียนการสอนนะคะ
เอาไม่ถึงแป้ง คนต่อไปครับยืน นำมาหาเพื่อนครับ
น้องนุ น้องนุเช็คให้แม่หน่อยกล้องภาพนิ่งมันถ่ายได้ไหมทำไมมัน
ตบมือให้หน่อยตบมือให้เพื่อน
ตัวไหนครับ
ตรงนี้กดตรงนี้มันเคลื่อนไหวไหม
อ๋อ ลองดูครับ
กดเลยเพราะว่ามัน
ตบมือให้เพื่อนหน่อย
เหมือนมันไม่ติด ได้อยู่
ต่อไปรุ่นอาวุโสทีนี้
โอเคขอบคุณครับ
รุ่นอาวุโสอีก